ที่ผ่านช่วงวัยรุ่นมาจนถึงวัยเป็นผู้ใหญ่ ส่วนใหญ่จะต้องเคยเป็นผื่นนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ เป็นโรคของผิวหนังที่พบบ่อยมากแทบจะทุกคน และจิตใจของคนไข้ที่เป็นเรื้อรังหรือเป็นรุนแรงเป็นอย่างมากค่ะ เราถึงมีการแนะนำให้มีการรักษาแต่เริ่มแรก โรคที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือสิวค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงนิศา พฤฒิกุลนะคะ วันนี้โรคที่จะมาคุยกันเรื่องของผิวหนัง เป็นโรคของผิวหนังที่พบบ่อยมากแทบจะทุกคนน่าจะเคยผ่านการเป็นภาวะนี้มาก่อน โรคที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือสิวค่ะ ปัจจุบันนะคะ สิวจัดเป็นโรคชนิดหนึ่ง เพราะการที่คนไข้เป็นสิวนั้นไม่ใช่เป็นแค่เพียงเรื่องความงามหรือ cosmetic แล้ว สิวนั้นส่งผลกระทบต่อชีวิต และจิตใจของคนไข้ที่เป็นเรื้อรังหรือเป็นรุนแรงเป็นอย่างมากค่ะ ดังนั้นเราถึงมีการแนะนำให้มีการรักษาสิวที่ถูกต้องตั้งแต่เริ่มแรก ซึ่งการรักษาเร็วจะช่วยให้เห็นผลดีและลดผลข้างเคียงที่จะตามมาค่ะ โดยหลักการการรักษาสิวนะคะ จะเน้นไปที่ 4 กลไก อันแรกคือลดการอุดตันของรูขุมขน อันต่อมาก็คือลดความมันของใบหน้าหรือบริเวณที่เป็นสิว อันที่ 3 ก็คือลดเชื้อแบคทีเรียที่ก่อโรคก็คือตัว C. acne และอันสุดท้ายก็คือเน้นไปที่การลดการอักเสบของผิวหนังค่ะ โดยเรื่องของการรักษาสิวนั้น เราจะต้องแนะนำพื้นฐานเบื้องต้นเลย เพื่อให้คนไข้เป็นสิวน้อยลง หรือป้องกันการเกิดสิวใหม่นั่นก็คือการทำความสะอาดใบหน้า ให้สะอาดหมดจดโดยเฉพาะในคนที่ทากันแดดและคนที่แต่งหน้านะคะ จะต้องมีการทำความสะอาดใบหน้าด้วยการเช็ดเครื่องสำอาง การใช้สบู่และการใช้โทนเนอร์อย่างเหมาะสม โดยการใช้ผลิตภัณฑ์นั้นต้องไม่เน้นใช้อะไรที่แรงๆอาจจะทำให้ผิวระคายเคืองได้ เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเราแนะนำให้ทำความสะอาดผิวให้หมดจดแต่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยน ยาทาตัวแรกที่จะพูดถึงในแง่ของการรักษาสิวนะคะ ก็คือยาทากลุ่มวิตามิน A ค่ะ ซึ่งปัจจุบันการใช้ยานี้นะคะ ก็ถือเป็นยาที่มีประสิทธิภาพสูงในการควบคุมสิวนะคะ ก็เป็นยาที่แนะนำใช้บ่อยในคนไข้ค่ะ ยาตัวนี้มีประสิทธิภาพในการลดสิวอุดตันและลดการอักเสบของสิวได้ดีค่ะ โดยที่ตัวยาเนี่ยมีหลากหลายตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะดาพาลีน เทรติโนอีน แล้วก็ทาซาโรทีนค่ะ แล้วก็รูปแบบต่างๆหลากหลายแบรนด์ก็จะเลือกให้เหมาะสมกับผิวของคนไข้ แต่ก็เป็นยาที่ใช้เป็นอันดับต้นๆเลยในปัจจุบันนะคะ ยาทาตัวต่อมานะคะ ที่ใครๆก็รู้จักกันคือยาทาในกลุ่มเบนซอยเปอร์ออกไซด์หรือ BP ที่เราได้ยินชื่อกันบ่อยๆค่ะ ส่วนใหญ่จะแนะนำในแง่ของการนำมาทาก่อนล้างหน้าแล้วล้างออกนะคะ ประสิทธิภาพของยานี้นะคะ ก็คือจะเน้นไปที่ช่วยลดเชื้อแบคทีเรียของผิวหนังนะคะ แล้วก็มีฤทธิ์ในการช่วยลดการอุดตันของรูขุมขนได้ในระดับหนึ่งค่ะ preparation ที่ใช้หรือขนาดของยาที่ใช้มีตั้งแต่ 2.5% ไปจนถึง 10% นะคะ ก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับคนไข้ในแต่ละรายไปค่ะ ส่วนยาทาตัวที่ 3 ที่จะพูดถึงก็คือยาทากลุ่มฆ่าเชื้อแบคทีเรียค่ะ โดยยาทากลุ่มฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เราใช้บ่อยก็คืออีริโทรไมซินเจลหรือโลชั่น คลินดาไมซินเจลหรือโลชั่น แล้วก็กลุ่มเมโทรนิดาโซลค่ะ โดยกลุ่มยาทาฆ่าเชื้อนะคะ ก็จะเน้นไปที่เรื่องของการลดการอักเสบเป็นหลักเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเราไม่แนะนำให้ใช้ยาทากลุ่มฆ่าเชื้อเพียงตัวเดียวนะคะ เพราะจะกระตุ้นให้เกิดสิวดื้อยาตามมาค่ะ ส่วนยาทาตัวที่ 4 นะคะ ก็เป็นยาทาที่เราใช้บ่อยในแง่ของทั้งยาและก็เวชสำอางหลายตัวก็ผสมยาตัวนี้นั่นก็คือ salicylic acid ค่ะ โดย salicylic acid เองเนี่ยมีส่วนผสมตั้งแต่ 0.5% ถึง 2% ก็มีประสิทธิภาพสูงในการรักษาแล้วนะคะ โดยยาตัวนี้เนี่ยจะเน้นหลักไปแง่ของการลดการอุดตันของผิวค่ะ ยาทาตัวต่อมานะคะ ก็เป็นอีกยาทาหนึ่งที่มีการพูดถึงกันมากในปัจจุบันค่ะ ก็คือ azelaic acid นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยขนาดที่ใช้กันมีตั้งแต่ 10% 15% ถึง 20% ค่ะ ซึ่งยาตัวนี้ก็มีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีอีกเช่นเคยนะคะ เพราะตัวเขาเนี่ยทั้งลดการอักเสบลดการอุดตัน และที่เสริมมาก็คือช่วยลดรอยแดงรอยดำได้ด้วย ซึ่งแพทย์บางคนก็แนะนำในแง่ของการรักษาฝ้า เอามาใช้ในเรื่องของการลดแผลเป็นหลาย ๆ อย่างได้เช่นเดียวกันค่ะในยาตัวนี้ ก็เป็นอีกยาตัวหนึ่งที่สามารถนำมาใช้เสริมในการรักษาสิวได้ค่ะ และตัวสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือยาทากลุ่มซัลเฟอร์ หรือบางคนเอามาใช้เป็นสบู่ซัลเฟอร์ เอามาใช้ในแง่ของการเสริมการรักษาในแง่ของการลดการอักเสบแล้วก็ลดการอุดตันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยาเนี่ยมีหลากหลายตัวมากๆนะคะ ในกลุ่มยาทา แต่คนไข้ถ้าเป็นไม่มาก ส่วนใหญ่เราก็จะเน้นในกลุ่มยาทาเป็นหลัก แต่ก็อาจจะต้องใช้หลาย ๆ ตัวร่วมกัน โดยที่ประสิทธิภาพจะดีขึ้นในการที่เลือกยาให้เหมาะสมกับผิว แต่ในคนไข้ที่เป็นรุนแรงนะคะ การใช้ยาทาภายนอกกว่าจะเห็นผลอาจจะควบคุมโรคได้ช้า อาจจะป้องกันรอยแผลเป็นได้ช้า หรืออาจจะคุมอาการไม่ได้ เพราะฉะนั้นในคนไข้ที่เป็นรุนแรงก็คือมีการอักเสบของสิวค่อนข้างมาก หรือมีลักษณะสิวหัวช้างสิวซิสที่ค่อนข้างเยอะ เราอาจจะต้องพิจารณาการใช้ยากินในช่วงแรกค่ะ เพื่อเสริมการรักษาคุมโรคได้เร็วขึ้น โดยยากินวันนี้จะขอพูดไปที่ 3 กลุ่มหลักที่แพทย์นำมาใช้ในการรักษาคนที่เป็นมากในช่วงแรกๆแล้วก็ติดตามการรักษาต่อนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย หรือยากลุ่มลดการอักเสบของสิวนั่นเองนะคะ อันแรกที่เราใช้กันบ่อยก็คือกลุ่มเตตราไซคลีน ด็อกซีไซคลีนค่ะ ซึ่งก็เป็นยาที่ใช้มาตั้งแต่ในอดีต แล้วก็ในปัจจุบันถึงจะมีการดื้อยาของ C. acnes กับยากลุ่มนี้บ้าง แต่ยังไงก็ตามยากลุ่มนี้ยังนำมาใช้ได้ในแง่ของการช่วยลดการอักเสบได้ค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็ยากลุ่มต่อมาก็คือกลุ่มแมคโครไลด์เช่นอะซิโทไมซินนะคะ แล้วก็ในคนที่เป็นมากยังมีการนำยากลุ่มซัลฟามาใช้ และก็กลุ่มเพนิซิลลินมาใช้ ซึ่งเราจะใช้ยาฆ่าเชื้อในช่วงแรกของการรักษา ก็ต้องประเมินโดยแพทย์ใช้ยาในขณะที่เหมาะสม และระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะ เพราะว่ายาพวกนี้ก็คือมีโอกาสที่จะเกิดการแพ้ยาได้ หรือมีโอกาสการเกิดการดื้อยาได้ค่ะ แต่ก็จำเป็นที่ต้องใช้ในคนไข้บางรายที่เป็นมากนั่นเองค่ะ ส่วนยารับประทานหรือยากินกลุ่มต่อมาที่เราใช้ในปัจจุบันก็คือกลุ่มยาฮอร์โมนนะคะ ก็คือที่เรารู้จักกันในแง่ของการเอายาคุมมารักษาสิวนั่นเอง คือหลักๆการของเขาก็คือเอามาลดฮอร์โมนเพศชายก็คือแอนโดรเจนหรือเทสโทสเตอโรนที่เกินหรือ imbalance นะคะทำให้เกิดการ ลดลงของฮอร์โมนกลุ่มนี้ เพื่อที่จะช่วยควบคุมสิวในคนไข้ที่เราคิดว่าสัมพันธ์กับเรื่องของฮอร์โมนที่ผิดปกติไปนั่นเอง ส่วนยากินตัวสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือยากินที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นก็คือยากินกลุ่มวิตามิน A ค่ะ หรือที่เราเรียกว่าไอโซเทรติโนอินค่ะ ปัจจุบันก็มีหลากหลายชื่อแบรนด์นะคะ แต่ว่าตัวยาหลักคือตัวนี้เขาดียังไงในแง่ของการรักษาสิวคือตัวเขาเองเนี่ยสามารถออกฤทธิ์ได้หลาย ๆ กลไกเลยนะคะ ทั้งควบคุมความมันทั้งลดการอุดตัน ลดแบคทีเรียชนิด C. acne และลดการอักเสบของสิวได้นะคะ เขาครอบคลุมเลยในยากลุ่มนี้ ดังนั้นก็เป็นยากลุ่มหนึ่งที่เราเอามาใช้เยอะมากๆในการรักษาสิวเช่นเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะเลือกไปในคนที่ดื้อต่อการรักษาหรือเป็นรุนแรงนั่นเองค่ะ เนื่องจากยานี้มีประสิทธิภาพสูง แต่ก็สามารถที่จะมีผลข้างเคียงรุนแรงได้นะคะ โดยหลักๆที่สำคัญผลข้างเคียงที่รุนแรงที่เราต้องเฝ้าระวังอันแรกก็คือในกลุ่มคนที่เป็นวัยเจริญพันธุ์ค่ะ ต้องมั่นใจว่าคนที่ได้ยานั้นจะต้องไม่ท้องโดยเด็ดขาดเราอาจจะทำให้เกิดการพิการในทารกในครรภ์ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะแนะนำคนไข้ให้คุมกำเนิด หรือต้องมั่นใจว่าจะไม่ท้องในช่วงที่ใช้ยานี้ และยาจะปลอดภัยหลังหยุดยาไปแล้ว 1-3 เดือนค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ยหยุดยาประมาณ 3 รอบเดือนแล้วค่อยปล่อยการตั้งครรภ์ขึ้นมานะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่ต้องระวังอีกคือยาตัวนี้มีผลต่อเรื่องของตับอักเสบได้ในคนไข้บางราย มีผลทำให้ไขมันสูงได้ในคนไข้บางราย ดังนั้น ในคนไข้บางรายคุณหมอก็จะแนะนำให้มีการตรวจเลือดก่อนและหลังการใช้ยาเพื่อความปลอดภัยของคนไข้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การรักษาสิวในปัจจุบันค่ะ ก็มียากินยาทาอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในปัจจุบันนะคะ ในคนที่เป็นเยอะเป็นรุนแรงมีรอยแผลเป็นการรักษาภายนอกปัจจุบันก็มีการรักษาที่เห็นผลดีมากนะคะ ไม่ว่าจะการทำหัตถการภายนอกการลงยาการฉายแสงฆ่าเชื้อกลุ่ม blue light การทำเลเซอร์นะคะ ก็มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงในแง่ของการรักษาสิวและลดรอยได้เป็นอย่างดีค่ะ ดังนั้นนะคะ การรักษาสิวในปัจจุบันค่ะ เราแนะนำให้รักษาในคนไข้ทุกราย โดยที่เราแนะนำให้รักษาเร็วที่สุดเพื่อให้เห็นผลดีและลดการเกิดแผลเป็นตามมาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องสิวก็แนะนำปรึกษาแพทย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ